ข้างหลังเธอยังมีฉันอยู่กับเธอเสมอ ข้างหลังเธอยังมีฉันอยู่กับเธอทุกเวลา ข้างหลังเธอยังมีฉันอยากให้เธอรู้ว่าเมื่อเธออ่อนล้าเธอยังมีฉันดูแล แม้ว่าเธอจะมีใคร ที่อยู่ตรงหน้าเธอแค่อยากให้เธอได้รู้เสมอเวลาที่เธอไม่มีใคร เพื่อเวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกข์เหงาใจ เพื่อวันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา แม้ว่าเธอจะมีใคร ที่อยู่ตรงหน้าเธอแค่อยากให้เธอได้รู้เสมอเวลาที่เธอไม่มีใคร เพื่อเวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกข์เหงาใจ เพื่อวันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา แม้ว่าเธอจะมีใคร ที่อยู่ตรงหน้าเธอแค่อยากให้เธอได้รู้เสมอเวลาที่เธอไม่มีใคร เพื่อเวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกข์เหงาใจเพื่อวันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา เพื่อเวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกข์เหงาใจ เพื่อวันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา
ก็เป็นเกมที่เหนื่อยมากนะครับ เราเจอทีมที่ในลีกต่ำกว่านะครับดิวิชั่น2แต่อุปสรรคของเราก็คือปกติแล้วอ่ะเราเล่นบอลกับพื้นไงแล้วสนามที่นี่ไม่ดีไม่เอื้ออำนวยต่อการเล่นบอลกับพื้น เราต้องโยน โยน โยน แล้วเมื่อเราโยนเนี่ยครับเราเล่นไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็กดดันตัวเอง กดดันตัวเองเสร็จ เราก็เกร็งเราก็ยิงไม่ได้ แต่ก็ขอยอมรับนะครับว่า Kamphaengphet มาดีมาก แล้วเขาเล่นบอลแบบเยี่ยมมากอ่ะ ผมยอมรับเลย แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่อุตส่าห์นั่งรถบัสมาจากเชียงรายมาดูนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
Okay, how do you feel about this game?
This is hard, very hard game. Because our team, we are more passing team. We are more technical player, more passing team, more quality. And the pitch here, we cannot play this kind of football. So in the first half, we still try to make the passing team, but after that, we just play direct football. And this is not our game. That's why it's hard for us today.
ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากมากเกมหนึ่งเลยเพราะว่าคือด้วยรู้ว่าคือทีมเราก็เป็นทีมที่เล่นบอลชิงบอลจ่ายกันตลอดแต่ว่ามาเจอกับสภาพสนามแบบนี้แน่นอนว่าก็จะเล่นบอลชิงบอลจ่ายก็แน่นอนว่าลำบากแล้วสภาพสนามไม่ค่อยดีก็ทำให้ก็ครึ่งแรกเราก็พยายามกันหนักมากนะครับพอจนเราต้องแก้มาเป็นเล่นบอลยาวซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นสไตล์ถนัดของเชียงรายนะครับก็เลยทำให้เกมนี้ออกมายากเช่นกันครับ
ก็ เป็นเกมที่สนุกดึงมวลชนและแฟนคลับของ Kamphaengphet เข้ามาให้ชอบดูบอลขึ้นเยอะ แต่สภาพสนามอย่างที่เราเห็นนะครับเราเล่นบอลกับพื้นแล้ว มัน control ยาก control ไม่ได้เลยแล้วก็ต้องกลับมาเล่นบอลโยนตามเขาแล้วก็ถือว่า Kamphaengphet เป็นเด็กที่แบบ ตั้งใจเล่นนะครับแล้วก็เล่นด้วยใจครับแล้วก็เขาสู้นะครับ แล้วทีมเราเนี่ยเนื่องจากมันมีแมตช์แล้วเดินทางแล้วก็ เรื่องตัวผู้เล่นอะไรต่างๆ ในการเปลี่ยนพลิกเกมก็ยังต้องไปปรับปรุงอยู่นะครับก็ แต่ก็ โชคยังเป็นของเราที่เรากลับมาชนะลูกโทษได้นะครับก็ ขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจนะครับแฟนคลับทั้งหลายแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เรา มันเป็นบอลน็อกเอาท์เล่นยากนะครับก็ต้องยอมรับว่าเล่นยากแล้วจะค่อยๆ เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับในตัวเรื่องตัวผู้เล่นอะไรต่างๆก็จะค่อยพยายาม ให้ ฟิตมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากเราไม่เคยเล่นเกมต่อเวลาเลยนะครับก็วันนี้ก็ถือว่า ผลชนะก็ โอเคแล้ว happy นะครับขอบคุณมากครับ
ครับอยากให้เธอได้รู้เสมอว่าที่เธอนั้น
ครับ
เวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกข์เหงาใจ วันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา แม้ว่าเธอจะมีใคร ที่อยู่ตรงหน้าเธอก็อยากให้เธอได้รู้เสมอว่าแม้ที่เธอนั้นมีใคร เวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกเหงาใจ เพื่อเวลาที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอ แม้ว่าเธอจะมีใคร ที่อยู่ตรงหน้าเธอก็อยากให้เธอได้รู้เสมอว่าแม้ที่เธอไม่มีใคร เพื่อเวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกเหงาใจ
ด้วยดีเลยครับ
เพื่อวันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอ
เรียกว่าสร้างความสุขและสนุกสนานให้กับ
เพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา
แฟนบอลทั้งสองทีมเป็นอย่างยิ่ง สุดยอดครับเชียงรายยูไนเต็ด
เพื่อเวลาที่เธอเดียวดายต้องทนทุกเหงา ใจ เพื่อวันใดที่ใครคนหนึ่งเขาลืมว่ารักเธอเพื่อเวลาเพียงเสี้ยวนาทีไม่มีใครคิดถึงเธอก็ยังมีฉันเพียงแค่เธอหันมา